สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมโสรัตน์สุขถาวร กงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยที่พำนักอยู่ในภูมิภาคคิวชู โอกินาวะ และจูโกกุ รวมทั้งเพื่อนชาวญี่ปุ่นทุกท่าน และหวังว่าในปีนี้ทุกท่านจะเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ กับครอบครัวและมิตรสหายด้วยความสุขสนุกสนานนะครับ สำหรับผมแล้ว ปีนี้เป็นการฉลองปีใหม่ในญี่ปุ่นครั้งแรก นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งกงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ เมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปี 2564 ที่ผ่านมา จึงรู้สึกยินดีที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลแห่งความสุขครั้งนี้ ร่วมกับทุกท่านนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ผมได้รับการต้อนรับและการสนับสนุนอย่างดียิ่ง จากพี่น้องชาวไทยในภูมิภาคคิวชู โอกินาวะ และจูโกกุ ตลอดจนท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนของญี่ปุ่น และชาวญี่ปุ่นที่เป็นมิตรแท้ของประเทศไทย ซึ่งล้วนเป็นแรงผลักดันที่สำคัญสำหรับผม และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ ในการมุ่งมั่นทำงานเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นต่อไป ผมขอถือโอกาสนี้ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง และขอให้ปีพุทธศักราช 2565 หรือคริสต์ศักราช 2022 นี้ เป็นปีแห่งโอกาส ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสวัสดีของทุกท่าน ในนามของสถานกงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ ผมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ทุกคน ขอสวัสดีปีใหม่แด่ทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอ